อ้าว เอ็งถอดประเก็นทิ้งทำไมอ่ะ ก็มันใส่ยากนี่หว่าพี่ ใส่ยากมันก็ต้องใส่ดิ โห กว่าจะใส่เข้าไปได้ กว่าจะยัดบูชเข้า แล้วยิ่งถ้าเป็นของ เอ็น แม็กซ์ นะ ใส่โคตรยากเลย ใส่ยากมันก็ต้องใส่ดิ เอ็งรู้เปล่า ประเก็นเนี่ยสำคัญเหมือนกันนะเว้ย มันสำคัญยังไงอะพี่ ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลย มันก็ช่วยกันฝุ่นเข้าชุดข้างไง ก็แค่กันฝุ่นปะ เอ็งรู้เปล่า ฝุ่นเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ชุดข้างสึกหรอ ทำให้สายพานจับกับชามไม่ดี ทำให้รถลื่นแล้วก็ออกตัวอืดได้เหมือนกันนะเว้ย อย่างปกติเนี่ยเราล้างชุดข้างทุก แปดพัน ถึง หมื่น กิโลเมตร แต่ถ้าฝุ่นเยอะนะ มันจะทำให้เสียงดังไวกว่านั้นอีก จริงดิพี่ จริงดิ หามาใส่เลย ไม่ใส่ไม่ได้เหรอพี่ บางที่เขายังไม่ใส่เลย เขาบอกเอาทิ้งได้เลย อย่าไปเถียงวิศวกรดิ เขาทำมาให้ดีๆก็ใส่ไปดิ อย่างที่ร้านเนี่ยเจอเยอะมากเลย ชุดข้างลูกค้าฝุ่นเยอะ เพราะว่ามันไม่มีประเก็น เนี่ยที่ร้านก็เลยเตรียมประเก็นไว้ให้ลูกค้าแล้ว เผื่อไปบางร้านแล้วเขาไม่ใส่ให้ นี่ร้านดีๆต้องแบบนี้ ใส่ใจลูกค้าแบบนี้ แนะนำร้านมาเลยดีกว่าพี่ ร้านอยู่ที่ไหน อยู่ปากซอยเพชรเกษม สี่สิบเจ็ดทับสอง